ครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม มาเด้อ กินข้าวกับบ่าวนัน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็ค่อยก็ซื้อกุ้งมาก้อย กุ้งตัวเบ้อเร่อนะผมก้อย กุ้งไซส์นี้เลย ก้อยให้จุกๆ ไปเลย แต่เราต้องใส่มะนาวให้ถึงนะทุกคน มะนาว ทานได้ กุ้งฝอยไม่มี ก็เลยต้องใช้ก้อยกุ้ง นานแล้วไม่ได้กินก้อย ตัวเบ้อเพราะว่า จวดๆ กันมาเด้อทุกคน ครับ ออกหวานๆ ทุกคน ก็ไปเลิก ผมเอาขี้อะไรออกเรียบร้อยนะทุกคนนะ ผมเอามีดแหกสันหลังมันเรียบร้อย น้ำจะได้เข้าข้างใน ตัวกุ้ง ผัก ครับ ตัวเบ้อเร่อผมเนาะ ผมก้อย ผมใส่น้ำปลาร้านิดนึง ดูผักเลย ออกมันๆ พ่อแม่พี่น้อง คักคักคัก เอา ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอ บ่าวนันแฟนเพจ บ๊ายบายครับผม